อ่ะลุงโพสดีๆลุงอย่าทำหน้าแก่ลุงโอ้โห โหพี่เสิร์ชเหมือนเลยอ่ะ
ไม่เดทเหรอ
เหมือนลุงข้างบ้านน่ะเลยอ่ะ
เกลียด
โอ้พี่
เดี๋ยวทำจดหมายฟ้องคุณป้าข้างบ้านนี่เธอ
ดูสิ สวยทุกมุมเลย
อันนี้ร้านกาแฟ
ฮะนี่ร้านกาแฟเหรอเนี่ย
เนี่ยสินี่คือโชคชัย4ซอย79เป็นที่ตั้งของชงเจริญ79คาเฟ่เขา10มาละ
เลิศ อืม
เกือบ10 ปีละแต่ว่าทุกมุมเด็ดหมด
อืม นั่นรู้สึกนะมีความยาย่า
อยากเลื้อยอยากเลื้อย
นะมีความยาย่าอยู่ในนี้พี่โสดยาย่าเขายังมีเป็นห้องส่วนตัวด้วยนะ
ไม่ต้องจ่ายค่าเช่านะเพียงคุณสั่งกาแฟ
เพื่อความ ถูกหรือสั่งอาหาร
ไปนั่งดื่มด่ำแล้วก็ประชุมประเชิมได้เลย
ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องกาแฟอร่อยแล้วเขาแบบว่าเมล็ดกาแฟสายพันธุ์ดีทั้งนั้นเลยที่เขาคัดมา
อย่าให้เป็นข่าวลือ
ต้องมาชิม
พอเป็นข่าวจริง
อ่ะเดี๋ยวดูซิให้บาริสต้ามาดริปกาแฟให้เราชิม
ณบัดนี้
มาแล้วกาแฟดริปน้องซันนะฮะนายน้องซันจะทำอะไรให้ลุงกับป้ากินคะลูก
บาริสต้ามาเอง
อ๋อวันนี้จะมาทำเป็นตัวของกาแฟเมล็ดของฮอนดูรัสครับผมตัวนี้เอกลักษณ์ของเขาจะเป็นตัว
โอ้โห
วานิลากับวิสกี้ครับผม
อุ้ยดูสิ
พี่จะมึนไหมเนี่ย
ไม่มึนครับผมอันนี้จะได้แค่กลิ่นของเขาครับ
ค่ะ อ๋อเหรอ
ดริปกันสดๆ
นี่เขาก็ต้องจับเวลาด้วยเหรอ
ใช่
เนาะเนี่ยมันคือศิลปะของการทานเนาะพี่สนเนาะ
รอบแรกคือการ ให้ตัวเมล็ดกาแฟเราได้คายออกซิเจนออกมาด้วยครับผม คายแก๊สของในตัวของเขา
ค่ะ
มันจะมีกลิ่นหอมกลิ่นเอกลักษณ์ของเขาเพิ่มออกมาด้วยครับ
อืม
ต้องบอกก่อนว่าในการ drip แบบนี้ครับผมเราสามารถ drip กินเองที่บ้านได้เลยนะครับ
อืม
เพราะว่าหนึ่งเลยมันไม่ต้องใช้เครื่อง machine อะไรนี้เลยแค่มีเครื่องอุปกรณ์เราก็สามารถ
ค่ะ
drip ได้
อืม
สะดวกแล้วก็เป็นเทรนด์ของสมัยนี้ด้วยนะครับ
เนาะยุคนี้เขาทานกาแฟดริปกัน
แต่นี้เราจะเสิร์ฟเป็นแบบน้ำแข็งเป็นแบบเย็นให้นะครับ
เย็น
เดี๋ยวจะลองให้พี่ๆได้ลอง
ดม
ดมของเขาก่อนว่าเอกลักษณ์เขาจะเป็นประมาณนี้ครับ
หอมอ่ะ หอมหอมมากอ่ะฮอนดูรัสใช่ไหมค
ใช่ครับผมฮ
ฮอน
ะ
อนดูรัสวิสกี้ครับ
ดูรัส
ฮอนดูรัสวิสกี
เสิร์ฟแบ้บวิสกี้ด้วยครับ
เออนายกำลังจะบอกว่ามันเหมือนวิสกี้มากเลยอ่ะ โอ้โหจะเมาไหมคะ
ไม่เมาครับผม
ไหนชิมสิคะพี่ชิม
พูด ถึงปกติถ้ามาที่ร้านเนี่ยน้องจะมา drip ที่โต๊ะทุกโต๊ะหรือเปล่า
ใช่ครับผม
จริงเหรอโหสวีทมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ เรา
มีลูกค้าขอดริปเองไหมคะ
ก็ถ้าเกิดลูกค้าขอ drip เองเรา
ทำเอง
ก็จะ
อาชน
ได้ครับผม
อ่า อร่อย
เออมีความวิสกี้ว่ะ
กาแฟไม่ได้ strong มากทานได้อร่อยนุ่มๆแบบ แต่ feeling เหมือนได้ทานวิสกี้จริงด้วยอ่ะ
อืม
สีเสือเขาแล้วเสิร์ฟแก้วน้ำแข็งเนาะ
จะได้ความหวานจากตัววานิลาหอมๆด้วย
จริงกาแฟแบบเบาๆ soft ๆแล้วก็มีความหอมนุ่มของ
นั่งทำงานไปชิวๆโอ้มีเค้กด้วยอันนี้เป็นตัวไหนครับ
อุ๊ยอร่อยมากอะตัวเนี้ย
ตัวนี้เราจะเป็นของ Biscoff ครับ
คืออะไรคะ
จะเป็นตัวของคุกกี้แล้วเป็นชีสเค้กครับผม
อ
ตัวนี้เรา
อืมื
ม
ทานคู่กับกาแฟนี่อร่อยมากเลยครับ
ด้านบนนี่คืออะไรอะลูกเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นตัวคาราเมลข้างบนครับ
อ๋อคาราเมลโอ้โ
อืม
ขออนุญาตนะ
อ่ะชิม
ห
ครับ
ที่เธอฮะ
Biscoff ชีสเค้ก
ชายมี3-4ชั้นเลยเนี่ย
ข้างบนเป็นคาราเมลอันนี้เป็นบิสกิตมาจากบิสกิตอะเนาะ coff คือ coffee เหรอ
ดี ดี
coffee อุ้ยชีสดูน่ากินมากเลย
ดีเลยอ่ะ ดีงาม ทานกับกาแฟนะดี
ตัวชีสอร่อยมากเลย
อืม
กับบิสกิตข้างล่างอ่ะจะบอกว่ากาแฟเขาหอม
โตเกียวดิฟ
ยิ่งเอาทิ้งไว้แป๊บนึงอ่ะหอมวานิลาหอมแบบละมุนละมุนอ่ะกาแฟดีอะชอบ
อืม
อันนี้เป็นตัวชาไทยครับ เมนูแนะนำทางร้านครับผมทำแบบไทยๆเลย เอกลักษณ์ของเขาจะมีความหอมของชา ความมันของตัวคาร์เนชั่นเลยครับ
ไหน
อืม
ได้ค่าโฆษณาปะเนี่ย
ไม่ได้ครับผม
ไทยสไตล์มันต้องเป็นแบบนี้เนาะจริงมันต้อง
ใช่ครับผม
หอมหวานมัน
อ่ะชิม
ตัวนี้จะเป็นชามะนาวครับผม อันนี้เราจะได้ความเข้มข้นของมะนาวแล้วก็น้ำผึ้งของเขาครับ
ค่ะ
เขาจะทำเป็นแบบเป็นของไทยๆ
โทษนะลูก ค่ะ
ครับผมจะมีรสชาติเอกลักษณ์เลย
เนอะ นี่เหมือนเขาเสิร์ฟแบบรู้ใจเลยเนอะน่าทานมาก
อืม
เติมความสดชื่นช่วงบ่าย
โอ้สดชื่น
ชื่นใจมาก
ชื่นใจจริง ดี
อันนี้ใส่น้ำผึ้งด้วยอ่ะชาน้ำผึ้งมะนาว
กลมกล่อม
ใช่ครับผม
สรุปว่าที่นี่เป็นที่
ดีดีทุกอย่าง
น่านั่งพักตัวพักใจและทานของอร่อยในยามบ่ายมากๆพี่
คือถ้าใครหลายคนบอกอยากจะหนีความพลุกพล่าน
ค่ะ
ปลีกวิเวกมาที่นี่ได้
พี่นี่ไม่ใช่สถานปฏิบัติธรรมโอ
<laughs> ไม่มีมุมส่วนตัว
้ อ๋อ
เป็น private
เรียกว่ามาเติม energy ไหม
ใช่
ได้ทั้งคาเฟอีนจากกาแฟหอมๆอร่อยๆ
ห รือถ้าอยากจะ active กับการมาประชุมหรือว่ามาพูดคุยกับเพื่อนๆเขามีห้องส่วนตัวให้แล้วก็ที่สำคัญไม่เสียค่าเช่าด้วย
ใช่
อ่า
แค่คุณสั่งกาแฟหรือว่าสั่งขนมมานั่งทานกันชิลๆยาวๆไป
อ่า อ่าใช่ค่ะและแนะนำเลยแล้วว่าร้านเนี้ยเขามีชื่ออยู่แล้วนะ
อืม ใช่
แล้วนี่คือเป็นร้านแรกของร้านกาแฟของชงเจริญนะจ๊ะ
จริง
เพราะฉะนั้นแวะมาค่ะง่ายค่ะง่ายมาก
ใช่นะฮะ
อยู่ตรงซอย79โชคชัย4 79
ใช่
ค่ะ
คือร้านเนี้ยเป็นเขาบอกเป็นคาเฟ่ Chinese หรือว่ามีกลิ่นอายความเป็นจีน
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่า
เสี่ยวมี มี
เดี๋ยวนอกจากเสียวแล้วเดี๋ยวเสียวด้วยนะฮะ
พลาดอย่างเดียวอ่ะ
อะไร
น้องควรจะชวนผู้ชายหล่อๆมานั่งกินอะไรอร่อยๆแล้วก็แบบ
นี่ไม่เข้าขั้นไหม
<sighs>
เกลียดนะ
แต่ก็ถือว่าพี่ก็ทำให้ชีวิตนั้น complete นะเติมเต็มนะเพราะแนนกำพร้าพ่อมาตั้งแต่เด็กแนนก็รู้สึกไม่ขาดความอบอุ่นเวลาแนนไปไหนกับพี่แนนรู้สึกว่าเออแนนไม่ได้เป็นเด็กกำพร้า
จ้ะ จ้ะเกลียดตอนจบนี่แหละไม่ดีนะแต่ถ้าที่นี่
<laughs> เลี้ยงกาแฟ
โอ้ลูกขอดูแลหน่อยอ่ะใครที่อยากจะมาชิลๆนะครับที่นี่เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนแล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่าเร็วๆนี้อาจจะมีร้านในส่วนของอาหาร
มีแน่นอนกำลังมา
ใช่
coming soon แต่ตอนนี้เรามาชนกาแฟอร่อย
รีบกันต่อไม่รอแล้วนะ
ขอบคุณน้องซันด้วยนะคะ อร่อยมากค่ะ เลยพี่นันเมาวิสกี้วิสกี้
You can run, but you can't hide. You can run, but you can't hide.